สวัสดีครับ สีภาพที่คุณเห็นอาจจะไม่เหมือนปกติไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะทำการทดลองภาพลวงตาน่าอัศจรรย์มากกับทุกคนทางบ้าน เพื่อเห็นผลได้อย่างชัดเจนนะครับ อยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยปรับความสว่างหน้าจอให้สว่างที่สุด เพื่อที่จะได้เห็นผลได้อย่างชัดเจน ต่อไปนี้นะครับ ผมจะเอากระดาษสีดำมาแปะที่จมูกนี้ และอยากจะขอให้ทุกคนจ้องมาที่จ้องมองมาที่จุดสีดำนี้นะครับ และอย่าขยับหน้าหรือละสายตาไปที่ไหน ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมจะไม่ได้เอาภาพผีหรือเสียงดังมาหลอกตกใจทุกคนนะครับ จ้องมองไปเรื่อยๆ อีกสักครู่ผมจะเปลี่ยนภาพวิดีโอนี้ให้กลายเป็นภาพขาวดำเท่านั้นนะครับ และหวังว่าภายในไม่กี่วินาทีแรกนะครับ คุณจะได้เห็นสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้น นั่นก็คือคุณจะได้เห็นสีทั้งหมดของวิดีโอนี้จากภาพขาวดำบนหน้าจอนะครับ ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะนับ หนึ่ง สอง สาม และพูดคำว่าเปลี่ยนสี ภาพก็จะเปลี่ยนสีเป็นขาวดำพร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนสี เป็นยังไงบ้างครับ ได้เห็นสีไหมครับ วันนี้ได้เห็นไหมครับว่าผมใส่เสื้อสีอะไร ถ้าเห็นแล้วว่าผมใส่เสื้อสีอะไร กรุณาเขียนคอมเมนต์ข้างล่างบอกผมด้วยนะครับ ว่าวันนี้ผมใส่เสื้อสีอะไร ขอบคุณมากที่ติดตามครับ เอาไว้เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ
กดปุ่มด้านซ้ายเพื่อดูคลิปที่แล้ว และกดปุ่มด้านขวาเพื่อดูคลิปอื่นๆอีกที่น่าสนใจจากช่อง Ketchupjo และสำหรับคนที่เพิ่งได้ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ผมอัพคลิปใหม่ทุกๆอาทิตย์ และอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง ketchupjo ปุ่มวงกลมตรงกลางเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่น่าสนใจอันต่อไป เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ